บ่อปลาครับ บ่อปลา แต่มีแต่หญ้านะครับ บ่อปลาของผมอยู่ที่บ้านหนองแหน ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ นั่นแหละครับผม ไฮ่นาป่าทางก็มีอยู่สี่ไฮ่นานะครับผม แต่บ่อปลา 1 ไร่ ฮะ บ่อปลาเพราะว่า 1 ไร่เนี่ยก็คือ อยู่นี่สองงาน อยู่ฝั่งพุ้นสองงานครับ เพราะว่ามันมีสองบ่อ นั่นแหละครับ พอดีเมื่อวานนี่น้ำมันก็เต็มพุ้นละครับ สูบใส่เขา ฝนมาตกห้ำอีก สูบใส่เขาสองมื้อครับ น้ำมันก็เลยแห้งลงไป ผมก็เลยบ่ทันได้กล้าปล่อยปลาครับ อ่ะ พามาชมน้ำครับ อันนี้บ่แม่นน้ำฝนครับ น้ำสูบใส่ครับ น้ำในสร้าง ฝนตกก็มันตกแบบ ตกจังใดเหรอ นี่น้ำสูบใส่ได้นะครับ ไฮ่นั่นบ่ทันได้สูบใส่ ฝนตกก่อน แห้งโคโลคือเก่าล่ะครับ หม่องผมหลับ หม่องผมนอน ผมมาเฝ้าไฮ่เฝ้านาเฝ้าสวน เฝ้าบ่อปลาก็นอนอยู่เถียงนาฮ้างอยู่นี่แหละครับ บ่ทันได้มีงบมีทุนครับ นั่นละ น้ำน้อยกว่าเก่าอีก เฮ้ย เดี๋ยวเครื่องบิ๊กหน่อยนะครับ เอาไว้นี่ สูบขึ้นมาละ อ่ะ พามาย่างมาเบิ่งบ่อปลาบ่อนี้ครับ ตัวครับ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา มาเล่นเบิ่ง เมื่อคืนนี้ผมก็พ้อกบ กบอยู่นี่แหละ นี่บ่อหนึ่งครับ บ่อนี่สองงานคือกันครับ พอดีบ่อนี่ผมสิปล่อย บ่อนี่มันเก็บน้ำได้อยู่ได้ดีครับ ผมสิปล่อยปลาบึกจัก 20 โต แล้วก็ปลาสวายจัก 400 โต เทโพอีก 400 โตครับ มันเป็น 800 โต ปล่อยแต่ปลาหนังโดยเฉพาะเลยครับ ปลากดคังพร้อม นี่แหละครับ น้ำมันจะเคิ่งกันครับผม เคิ่งก็ซื้อมาปล่อยเลย โครงการสิปล่อยให้มันจัก 4,000 โต สองบ่อครับ แล้วบ่อนี่ปลานิลปลาตะเพียนครับ บรรยากาศอยู่สวนผม มันสุดยอดครับผม ทางเข้า นี่ก็ บรรยากาศดีครับ มาหากินเหล้ากินยากันอยู่นี่แหละครับ รถกระบะมาจอดปุ๊บ เปิดเพลงตึมตึมตึมอยู่นี่แหละ โอ้ย ม่วนกุ๊บกับหมู่กับพวก <laughs> อยากกินงูก็หางงู อยากกินหนูก็หางหนู พอได้ต้มได้ป่นอยู่ดอกครับ งูนกหนูก็ได้ <laughs> นี่ผมก็เป่งน้ำลง นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมมาขุดไว้ ผมก็บ่มีธุระปะปัง ผมก็มาอยู่สวนผม พี่น้องครับ นี่ สิปล่อยปลาสวาย 400 โต เทโพ 400 โต ปลาบึกอีก 20 โตครับ เอาให้มันแน่นโจโก้เลย ขนหัวอาหารแบบ บักบดรุ่นบ่เสียดายเงินเลยครับ ที่นี่ก็เปิดบัตรครับ ที่นี่เปิดบัตร ราคา 20-30 ล้านก็ว่าไป <laughs> เฮ้ย อ่อนซ้อนความคิด แต่เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ อ่ะ ม่วนกันไปครับ นี่ก็หวดล่ะ หน่อไม้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ฝนตกใส่ก็สิป่งแหน่ละมั้ง แต่ผมก็บ่นั่นดอกครับ เพราะว่าให้พี่น้องขี่รถผ่านให้เพิ่นมาเก็บกินครับ <laughs> ว่าอย่างเงี้ย คนมาเอาแล้วครับ เพิ่นมาลัก มาบ่ทันจักเทื่อ อ่อนซ้อนหลายครับ คนมักของคนเนี่ย โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ลมวือวือวือ หุ่นวอแล้วก็เฟีย สองหน่อบักยาว เฮ้ย นี่ผมก็เอาขี้ดินกั้นไว้มื้อวานนะครับ ย่านน้ำบ่เต็มหนองเต็มบ่อ น้ำมันสิไหลมานำทางครับ ทางถนนครับ มันก็สิมาสุดนี่ มันก็สิแล่นลงบ่อปลาผมครับ บ่อปลาได้เลี้ยงแท้แหละครับ เพราะว่าก่อนข้าวสิได้เกี่ยว ผมก็สิสูบน้ำใส่ท่อนใส่สางไว้ เอา ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม มาชมสวนครับ ชมสวนเพชฌฆาตฝั่งชี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งน้ำอยู่ในไฮ่นาครับ กับน้ำอยู่ในบ่อปลา อ่อนซ้อนหลายครับ ฝนตกสั่นว่า ฟ้าวดีใจแล่นขี่รถมาเบิ่ง คือเก่าละน้ำอะ ฮะ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ